ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมา ตามต่อแม่ก้านเนาะค่ะ แม่ก้าน ที่ว่าช่องหนุ่มอาร์มทีมงานหนุ่มอาร์มเพิ่นเคยมา ถ่ายทำมาสัมภาษณ์แม่ก้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ สิมากับทีมงานค่ะ มีหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์มาวิน Channel แล้วก็ น้องน้ำ Channel นะคะ มานำกันสี่ช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวสิลงไป หาแม่การเนาะค่ะ กับทีมงานเพิ่น
เอา
สวัสดีค่ะหนุ่มอาม
ว้าว
<laughs>
เอา
หนุ่มอามกับบ่าวเขียนแล้วมานำกัน
วินมาดิ
วินมาบ่ได้วิน
ฮะ
บ่ได้วิน
บ่ได้วินมาบ่
บ่ได้วิน แต่มาวินมาอยู่
มาวินไหน
มาบ่ทันได้วิน
บ่
เอาหวัดดีน้องมาหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาหยังก่อน
สวัสดีค่ะบ่าวเขียด
มื้อนี้นี่สิสารภาพแล้วมันนี่เลยสิบ่อยฟัง
ว่าเอา
บ่อยฟังเลย
แม่การหวัดดี
สิไปอยู่กับไอ้
สิสารภาพมื้อนี้
สารภาพอีหยัง
ผมสิมาเก็บหนี้แม่การ
โอ้สิมาเก็บหนี้แม่การ
เออ
เอา คือสิว่าจังซั่น
แม่การ หัวว่าหนีเจ้าที่ข่อยไว้นะ4 บาทที่ไปท่อนจ้อยนี่ หยอกเล่าเล่นซื้อดอก
4 บาทว่าได้ทอนไว้อย่าบอกจังซั่นแล้วตกใจ
หยอกเล่าเล่นซื้อดอก
แล้วตกใจเนาะเฮ้ยอย่าบอกจังซั่น โอ้ซื้อมาให้ซื้อมาให้ไผ
ถือว่ากินนี่นะ
ซื้อมาให้อาม
อันนั้นเพิ่นบักขามอีหยังนั่น
ขามสี
บักขามสี
บ่สีเป็นผัวผู้ใด
ฮะ
อร่อยบักขามสี ไอ้แม่ยี่สีเป็นเมียผู้ใด
บักขามป้อม โอ้ย นี่เนาะค่ะ มานำกันกับช่องน้องน้ำ Channel เนาะค่ะเนาะโอ้ยให้เห็นหน้าแนวกล้องออกเออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเห็นแตาหนาอหยัง
เบิ่งหน้าน้ำแน่เห็นว่านั่น
FC จุดี
เออ
น้องน้ำสวยนะวันนี้
เออ
ทุกมือนี่วัน
นี่เนาะค่ะ มากับน้องน้ำ
เป็นวัด
Channel เนาะค่ะกับ
เอ้าแต่ว่าน้องน้ำสวยบ่สวยนี่
มาเหมือนเดิมแล้วก็บ่าวเขียด
มายืนยันจากบ้าวเขียน
เอออ่ะ
บ่สวยน้องน้ำสวยปะ นี่แหละ
เฮ้
เอาเอ
ย
จัง้สี่เลย
ย สิบ่ได้ติปบ่ฮั่น ป้าน้องน้ำต้องให้ติปเด้อ
ตามบ่ตามรักน้องน้ำต้องให้ทิปเขา
เออน้องน้ำต้องให้ติปบ่าว
ตีไปก่อนเด้อ
ทิปไปก่อนเด้อ
เขียดเด้อ
ตีไปก่อนได้บ่
ได้ปะ
ตีได้บ่
ไว้ก่อน
ไปก่อน
มีเขา
บ่ใส่ก็ยืมบ่าวเขียดก่อนก็ได้
เออยืมแน่มีบ่
ยืมไหมยืมไม่มี
โอ้ให้น้องน้ำยืมจัก20
ยืมบ่มี
บาทได้บ่
มันมีไหมเบิดละ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วป้า
นัดแล้วตาย
เบิดแล้วว่าซั่นบ่าวเขียด
ตอนนี้คือเสียแล้วยินคือเสียแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวอันมื้อนั้นไปเมืองหนังกลับกับไผ
นี่
เอาคือว่าสิไปนำ
เออกูจะไปนั่น
ไปเรื่องมันเตือน
เอานอนวันตื่น
นอนบ้านเตือน
ตาย
เดี๋ยวมาหาเนี่ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวมาเลย
ไปค่ะท่านผู้ชม
แรงนี่ กูละอยากจะเป็นน้อยปู่อยู่ดอกเนาะ แรงหมดแล้วน้อยปู่แล้ว
ต่างประเทศบ่
ว่าน้อยปู่น้อยปู่
โอ้ปูหน่อย
หน่อย
เพราะเป็นไปยังหน่อยเด้
ไปค่ะท่านผู้ชม
แม่การไทยกระซิบหรือว่าแม่
เอาบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดนี่บ้านเลขที่แม่การนะคะ
เดิมมาวิน Channel น้องน้ำ Channel พร้อมทั้งบ่าวเกียรติเนาะค่ะ
บ่าวแผกบ่มา
แม่การถามหาบ่าวแพ็กบ่าวแพ็ก
นี่นะคะ
สังเกต
บ้านเลขที่แม่การ
สังเกตเอาว่าเป็นจังได
261หมู่ 7นะคะ
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเลขที่แม่การเนาะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านสู่ขู่สู่คนเลยครับผมวันนี้ครับ
บ้านเลขที่แม่
มื้อนี้เนี่ยบ่มีหยังดอก
261
มาบอกเนี่ยคือว่าไงไม่สวยแม่เพิ่นบอกให้ฟัง
สวยแม่สวยเนี่ย
แม่สวยที่ผมเคยสัมผัสเพิ่นอยู่ในเห็นเลยล่ะที่เพิ่นมาเนี่ยที่เพิ่นว่าฟังโอ้ยหนุ่มอามเลยบอกกัน363
พ่ออยู่ตลาดนัดแม่น
เออตลาดนัดก็เลยว่า เอ้ากับตัวเขาบอกไปทายแล้วบ่ได้ทายมันว่ามันโดนแล้วนึงอยากเพิ่นบ่สำบายน้ำช่วงนี้นะก็เลยบ่ได้บ่กล้าไปรบกวนเพิ่นนะครับผมเนาะแต่พวกผมบักนี่เฮ็ดหยังบ่นี่
เออเจ็ดเจ็ด
โอ้ไปงมทะเบียนรถ
เออ
ถือ
โอ้ปิดประตูบ่แน่น
เอาหน่อไม้มา
ปิดประตูบ่แน่นบ่ไฟออก
เออปิดประตูบ่แน่น
หน่อไม้มาฝาก
ทะเบียนรถมาวิน
ไปปิดไหม
5153
ก้านด้วยนะครับ เป็นหน่อไม้
นี่เนาะ
จากสวนหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองกับหน่อไม้หนึ่ง
เอาบ่เขียดถือของนะครับ
แต่เวลาน้องใหม่ดองเนี่ยจะไปแต่งเหรอวะนี่
เออของดองของดองหามกินของดองมื้อนั้นไอ้ดองมันซื้อง่วงมาลาบสู้กิน
เออ
บ่กล้ากินเพราะมันเป็นของดอง
โอ้ของดองโอ้ยไม่คนละดองกันแล้วไปเป้าเกียรติ
ไปบ้านเขียดยางก่อน
ครับ
เข้าไปด้านในนะครับ
ประมาณนี้พอดีหลานในการยุคว่าอุ้ยบ่ธรรมดาได้เนี่ยอ่ะฮะไม่ธรรมดาเพลงเนี่ยโอ้ยเพลงวันนั้นเลย
ไอ้คนสลาดได้มานุ่มอามมาแล้ว
นี่ครับ 261หมู่ 7เหมือนเดิมครับตามเช่นเคยครับไป
บ่ได้หับเลย
แม่ก้านสวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แล้วกันว่าอยู่กินยังไงมาจังไดเนี่ยคือบ่ค่อยไอ้จังสีจังสันนั่นแม่การถามข้าวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวยินว่าบ่สำบายช่วงนึง
เออแม่นอยู่
เอองวดที่แล้วเดี๋ยวยินว่าบอกเลขเขาถือบ่363
เออ
แม่นบ่
ถือกเลยปะ
โตดเล่นมา
ทั้งโตทั้งเต็งเลยแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลย
363
363สุดยอดเลย
โอ้ยเสียดาย
บ่แม่นแม่เงี้ยสวยไปบอกผมเพิ่นอยู่ตลาดเพิ่นว่าเอาอามแม่การเพิ่นบอกถือ3ตัวตรงๆแม่ตัวใดมันออก336กันมาเจ้าบอก363มาที่นี่เอ้า จนอึ้งในตลาดก็เจ้าบ่ฮู้บ่
อืม
ข่อยก็ฮู้ต้องฮู้ข่อยเลยบ่ไปไทยเล่าเพราะเล่าบ่สำบายก็เลยว่าบ่กล้าไปไทยบ่อยากไปกวนเล่า
แม่น
มันมาประกันแต่บางหันคือ363ยืนยันเลย
ยืนยันเลย
นะครับ363นะครับกับแม็กก้านนะครับผมเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะมาตามต่อแต่ว่านุ่มอามซื้อยังมาฝากอากาศเนี่ยน่ะ
อันนี้ก็หลายๆอย่างนะครับทั้งนมทั้งอี ทั้งที่เป็นซื้อเขียดมานำ
อ๋อเขียดไว้แต่อ้อมได้เดี๋ยวการเขียดเอาเขียดมาอีกตัวนึง
เอาเขียนไม่ตัวหนึ่งเลย
เออ
อ่า
โอ้ย
ยกได้หัวบ่
อนุโมทนาสาธุ
มาถวายพระ
มาถวายพระเนาะบ่าว
เอา
แสดงว่าเพิ่นเคยเข้าวัดดู
เอาโอเคโอเคใส่
เออเพิ่นเข้าวัด
เพิ่นการถวายมือเสียหัวก็โอ้ยยกก็
หัวใส่หัวใส่หัวดี โอ้
นะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อย่าลืมว่าเพิ่นมีลูกสาวอยู่เด้อบ่าวเขียด
เออ
เออ แม่การเพิ่นมีลูกสาวอยู่เด้
มาเอานะ
อืม
โอ้ย
ได้
เนอะ
ฮะ
ทางไหนอ๋อจะไปใส่เสียกันไปลูกไปใส่เสียให้เรียบร้อยเลย
น้องอามขอให้จะอาบ
อาบน้ำ
อาบ
ครับผม
เพิ่นว่า
น้ำอยู่อ๋อคนสวยอาบน้ำอยู่
อย่าอาบน้ำมันว่าโอเคไป
ได้อาบ
นะครับท่านผู้ชม
ร้านแม่การ
เดี๋ยวเราจัดสถานที่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์แม่การเนาะ
ค่ะค่ะ
สัมภาษณ์แม่การว่างวดที่แล้วเนี่ย363
ค่ะ
แม่น
เขาพากันลือกันเต็มหมู่บ้านอยู่โอ้ยข่อยก็ลืมมาทายเพลินนี่แหละคือปัญหา เห็นมันนั่น
เอาเดี๋ยววันนี้แล้วมาตามให้แล้วตาม
แมน โอเคครับผมไป
FC แล้วนะครับ
ไปค่ะ
อ่ะเขียดนั่งสีทำผาดเหล็ก
อืม
บ่เป็นคนละคนมัน
คนละคน
อ๋อ
คนเดียว
ไปโอเคครับช่วยให้แม่การเตรียมของ
คนเดียว
โอ้คน
กันครับผม
สิได้
เดียว
บอ
ขึ้นนั่ง
โอเคครับ
เขียนตัวนี้เอา
นพมาศเลย
สวัสดีครับผม
มามอบให้แม่การเลยด้วยนี่
แมน
ค่ะสวัสดีแม่ก้าน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
น้องอาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงด้วยนะครับผมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีแม่ก้านด้วยนะครับ
มาวินสีมาทางนี้ก็ได้เด้อเพราะว่ากล่องมันให้เสียงมันพี่มันบ่มีไม้
อืม
บ่มีไม้ให้เสียงมันออกมาได้ไหมตอนบ่มีไม้ นั่นแหละประมาณนี้ วันนี้ท่านผู้ชมนะครับ คือ ทางทีมงานเนี่ยไม่ได้มาตามเพิ่นหลายต่อหลายครั้งแล้วหลายงวดแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งมาวินเขาไม่ได้ว่าง ตัดหญ้าให้งัว
อ่า
อันนี้สามเขา
แม่น
อันนี้กา
ไปเรียนหนังสือ
ไปยำกีซ่อน
เออ
อืม
นั่นบ่นับ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาคนสิเป็นหยังพี่ซ้อน
โอ้อีกแบบหนึ่ง
เพิ่นว่าตมาเปิดช่องมาเห็น
มาที่นี่ บ่แม่นหรอกแม่การ
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมทีมาเนาะ กะสิมาตามต่อให้แม่การเพราะว่างวดที่แล้วนี่ เพิ่นบอกเลข363แต่ว่ามันไปออก336 ซึ่งเป็น3ตัวตอด
อืม
ถูกต้องปะ
อืม
มันแม่มาที่นี่เป็นหยังผมได้ยินมาจากไส ผมไปตลาดนัด ผมได้ยินมาจากแม่ยี่สวยได้ยินมาจากแม่ยี่ดำได้ยินมาจากหลายๆคน
อืม เขาซา
นุ่มอามเจ้าคือไปทายไอ้แม่การเนี่ยปะตีเอาคือว่าจังสั้น
อืม
ไปกันไปกัน
หืม
โอเคครับ
เออ
ว่าขอยตกใจ
โอเคโอเค
ตื่นเบิด
นำเลยเลย
โอเคครับผมโอเคครับ
ตื่นเบิด
แล้วเราไป
เขากล้องด้วยโอเคครับ นั่นแหละโอ้ละ
โอ้ข่อยตกใจนำ
นะครับผมอ่ะตัดมาทางนี้ครับ
อ่า
ก็คือคนว่านุ่มอามเจ้าคือบ่ไปทายไอ้ แม่การเนี่ยปะตีเอาแม่การเป็นหยัง เพิ่นบอกเลขถือสามตามสามโตให้เด้ไม่งั้นนั่นถือสามโตตรงกับเล่าเลย ถือทั้งเต็งทั้งต้นตอนที่ว่าไงถ้าเพิ่นมาสิล่ะเอ้าข่อยคือบ่ฮู้ข่อยคิดว่าเราบ่สำบายก็เลยบ่ได้มาทายเพิ่นแต่ได้ยินว่าพักหนึงบ่สำบายมาล่ะไปหาหมอ ผมก็เลยว่าบ่มากวนแม่ดีกว่าให้แม่เพิ่นรักษาตัวเจ้าของก่อน มาที่นี่ก็เลยเป็นว่า อ้าวก็เลยอ้าวห่วยถ้าเพิ่นบอกถึงที่ ก็ต้องตามต่อตัวเนาะบ่ตามต่อบ่ได้เด้ครับผมท่านผู้ชม ต้องตามต่อแม่บอกให้ฟังในไอ้งวดที่แล้วนี่ที่ได้3363เนี่ยมันเป็นที่มาจังไดเนี่ย
นี่นกมันมาเว้ากันอยู่นี่ นกไหมมาจับไหมเออนกเอี้ยงไหม
นกนะ ที่มันมาบอก363น่ะ
เออ363มันเว้ากัน
ที่แม่ได้ยินก็คือได้ยินจากนกเอี้ยงเว้า
เออ
ก่อน
มันอยู่กับบักมี่นี่
โอ
ฉัน้เด้
นกเอี้ยงเว้า
โอ้
363
มัน
363 ก็
363
จกแจกจกแจกจกแจก
เออมันเว้ากัน
แต่ว่าฟังเป็นภาษาเลข
เออ
มันบอกได้ไหม
363 363นั่นล่ะ
โอ้
มันก็เว้าภาษามันน่ะแต่ว่าเราได้ยินเป็น 363แต่ว่านกหยังนั้นมันมาจับอยู่
บ่แม่นนกพี่หลอกบ่
บ่เพิ่นว่านกเอี้ยงพอดี
กับบักมี่เป็นฝูงเด้
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงโมงเฮานี่ล่ะ
โอ้ มันแสดงว่า ซึ่งมันก็มาแบบกลางเว้นบ่แม่
มากลางเว็นมันก็จับจั่งซี้มันก็เว้ากันแหม
นี่แหละท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นก็มาแบบนี้เฮาก็ฟังแบบนี้เพราะว่าแม่ก้านเนี่ยเอาตรงๆเด้อเนี่ยถ้าเฮาบ่ได้มาตามเพิ่นเนี่ยแม่นอีหลีเด้ได้เข้าพร้อมบางทีมาตามกับเขาเด้เนาะ
แม่นบางทีมาตามเขา
เอากับเขานะครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าอุ้ย เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละเลขออกแล้วค่อยมาพูด มันไม่ใช่ค่อยมาพูดเขาซากันหมดหมู่บ้านอยู่
แม่น
ค่อยถึงได้ฮู้
เออ
ตอนนั้นอัน แม่เฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
ได้ตั้ง3โตไหมล่ะมันซื้อ10
คุณ
บาท
นั่น
10 คูณ 10
โอ้ ว่าไง
ได้10 บาทเออได้
ได้10 บาท
อืม
10 บาท
อ๋อ 10 บาท
เออ
ซื้อไว้
แต่ยังใครอยู่
บัดนี้
เอา
ก็ได้ข้าวเป็นสอบอยู่เนาะก็ยังได้ซื้อกินอยู่ได้3-4
คือว่า 10 บาท
พัน
ก็เห็นพระมา2 องค์สองถือบิณฑบาตมา2 บาทแบบ
อืม
เนี่ยก็
ตอบปัญหาอีกแล้ว
เอาวะ
เออ
มุก
ยิ่งหมกใส่
ซื้อๆดอกยิ่งมุกใส่เลย
หมกใส่แม่กาดอีกแล้ว
หยอกเล่นเพิ่นว่า
แม่กาเพิ่นก็มักมุกคือกันล่ะ
เออ
นะครับก็ยังมาตกลงได้10 บาท
ได้10 คูณ 10
อ๋อ
10 กับ10ไปหยังกันสามโตพุ่น
ก็ได้ ว่างู
3 ตัว
เต็งโตดอยู่
อืม
ก็ถือว่าได้ทั้งเต็งได้ทั้งโตด ก็ถือว่าทั้งเต็งโตดมาที่นี่ ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาถ้าเฮาบ่ได้มาตามเพิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่พอมาตามบางที่ FC เพิ่นก็บอกนะว่าหนุ่มอาร์ม คิดถึงแม่ก้านน่ะตามแม่ก้านให้หน่อยดิ
แม่นแม่น
ก็เพิ่นบอกข่อยมาหลายงวดแล้วโอ้ย
เออ
ข่อยก็อยากสิตามให้อยู่ข่อยคิดว่าเพิ่นเนี่ยบ่สำบายเพิ่นสิบ่มีแฮงก็ว่าบ่อยากมากวนเพิ่นบ่อยากมาสัมภาษณ์เพิ่นให้เพิ่นได้รักษาตัวเจ้าของแน่
เออ แม่นทึ่งเพิ่นก็ยากนำลูกนำหลานเนาะ
ก็ แม่นก็คือเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางฮะผมมาสัมภาษณ์เพิ่นกับเบิ่งเป็นแนวทางว่า
งวดบักเกาะอิหยังก็283คันแม่นย่าได้ซื้อเนาะแฮ่งสิได้หลาย บัดนี้ก็มันก็ลืมๆไปนำแหม บัดนี้นกก็แฮ่งมาเว้าอยู่กับบักมี่เนาะ283 283อยู่หั้นล่ะ
ไอ้งวดใดนี่
งวดมันออก283
งวดพุ่นบ่ตอนพุ่นโอ้โดนแล้ว
เออ โดน
มาที่อันนี้คือเป็นว่าสู้กันฟังกันซื้อ
เออ
มาที่นี่ อยากสิมาถามงวดนี้ได้บัดมาไป
นั่นต้องสะดุดเลยจะเปิดแตกแห้งหลาย
อันนี้
อันนี้
อ๋ออันนี้คือเฮาฟันธงสินะ แปะสิไหม เออ
ตอนเขามาเพิ่นได้ยินว่าอีกาได้มั้งบอก
เออ เห็นแม่ว่าฟังอยู่อีกามาฮ้องใส่อีกแล้ว ฮ้องตัวใดก่อน
53
53 กับอีหยัง มีหยังบ่
มีเจ็ดตัวหนึ่งเดียวในการ
53 735
อ๋อ
735
ที่เพิ่นบอก เอาท่านผู้ชม เพิ่นก็บอกก่อนหน้านี้ผมฟังกันแล้ว คือ เพิ่นบอกว่าไอ้มาถามผมแม่ฝันไป ฝันเอาเด้ แต่ว่างวดบ่หันนี่ที่มันออก 336 เพิ่นก็ว่านกเอี้ยง
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็เลยถามดอกแม่ แม่ฝันได้ไปแม่ ก็ฝัน บ่ได้ฝันหรอก แต่ว่านกเอี้ยงนี่ บ่แม่นนกเอี้ยงนี่ อีกา
เออ
ก็มาฮ้องคือเก่า ก็มาจับอยู่หม่องนี้คือเก่า
เออ มาจับ
พอดีเพิ่นก็มาบอกว่า ไอ้เจ็ดเอี้ยงก็ 357 735 เอี้ยงเพิ่นบอกแหละนั่นนะ เอาจำได้บ่
มีสามตัวนี่
เออ มีสามตัว แสดงว่าก็ 375 357
375 357
ก็คือตัวนี้มาแม่
เออ ตัวนี้
โอ้ นี่
375
คือช่วงนี้ครับแม่การ
357
คือบางทีเฮาไปสัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย เพิ่นหลงๆลืมๆ เพราะว่าตั้งแต่บ่สำบายมานะครับ เพิ่นหลงๆลืมๆ แบบว่า ที่จริงอะก็บอกผมมาแหละ บอกผมก่อนหน้านี้แหละว่าเลขน่ะว่าตัวใด ว่าแค่ว่าสัมผัสให้เพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นสิจำได้บ่
แม่น
ว่าเลขตัวนี้ เพิ่นว่าก็คือเลข ก็คือว่าไง อีกามาฮ้องงวดนี้เป็นเลข
375
375 357 นะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
ถูกต้องครับ
นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากะจังซี่จังซั่นก็มาสอบถามเพิ่น บัดนี้นี่ขนาดนี้ก็ยังบ่สำบายปานใดเด้
อันนี้สิว่าฟังอันอีหยังเนาะ มันออกงวดก่อนนั่น อันถืกนำ 10 คูณ 10 แม่นาง
โอ้
บัดนี้บัดนี้เขาว่าอันเจ้าคือบ่บอกตุข่อยแน่พะนะ
สองเทื่อเด้
เจ้ามีศูนย์คนมีเส้นแต่พะนะ ผู้ใดคนบ้านอื่นเนาะ เขาเจ้ามาเว้า
คนบ้านอื่น
เออ คนบ้านอื่น
ก็อาจจะติดตามทางยูทูบเนาะ เห็นแม่
มาที่นี่
ในช่อง
ถามแม่ดูนี่ โตเจ้าของนี่ โตแม่เองเนี่ย มันเป็นโตแม่การนี่ 100 เปอร์เซ็นต์บ่เดี๋ยวนี้
ก็เป็น 100 เปอร์เซ็นต์
ร้อยไป หรือแบบ 50 50 หรือ 60 70 หรือจังใด มันมาเต็มร้อยบ่เดี๋ยวนี้ มันแบบวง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 
แม่นอยู่ มันเป็นบ้อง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  เออ เป็นเบิ่งเบิ่ง
โอ้ เบิ่งเบิ่ง คือจังบ่แม่นตัวเฮาสิบ่ เออ โอ้ เป็นประมาณนี้
คือคนไข้เศร้าไหม
เออ เออ เป็นจังซั่นน่ะ เป็น
แล้วก็ไปหาหมอ
แม่นบ่
ก็เนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ผมถามเถอะ ช่วงนี้ได้ดีบ่
อันสิเว้าให้ฟัง ไปกรุงเทพฯ บางหันก็ไปถืกเลข
เห็นบ่
เออ
นั่นเห็นบ่
512
บ่มาบอกกันจังซี่ เออ บ่แม่นหรอก บ่ได้ว่ามาบอกกัน ข่อยบ่ได้มาทายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นไปกรุงเทพฯก็ไปรักษาตัวแน่ ก็ไปหาลูกหาเต้าแน่
บ่ได้ไปหาหมอดอก
เอาบ่ เอาคือว่าได้ยินว่าไอ้เขียวว่าไปหาหมอ
โอ้ ไปกรุงเทพฯ
ไปหยังอั่น ไปหาลูก
เอาบ่
เขาบ่พาไป มันเคยสิ
บ่แม่น ได้ยินผมโทรกับลูก คุยกับลูกเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าก็พาเพิ่นไปเรียนกรุงเทพฯ แล้วเพิ่นไปหาหมอนำ เพิ่นก็บอกข่อยจังซี่ เออ บ่แม่นตัวข่อยบอกว่าบ่ได้หาหมอ เออ
ไป
เออ แล้วก็นั่นล่ะนะครับผมเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละกับแม่การ ครับ เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ไข้เซาใหม่ก็จังซี่ล่ะ จักโดนไผฉีดยาแน่ล่ะเจ้า
เพราะว่าตามแม่การเนาะ ผัวเพิ่นก็ตายแต่โดนแล้ว บัดนี้เลี้ยงหลาน หลานสี่คนนี่เนาะมา
หลานสี่คนว่าเป็นประสาท
เอาจังซี่
หลานเป็นประสาทนำ
เดี๋ยวเด้อ
บ่ค่อยดีนำ
เดี๋ยวนี้ได้จักกินที่นาแล้ว
8
8นะ
บัดนี้
ประมาณ 8
8 8เหรอเพิ่งจะ8 แล้วเหรอ
ก็เป็นหยังบุ ฮ้อนสิเบิดบ่ถือก็ได้ถือกอยู่เด้
ใช่
นั่นของสิ
อืม
สิว่า
เบิดก็มีมาเพิ่นนี่คำนี้
เออก็มีมาเออ
คำนี้
อืม
บัดบ่ได้น้อยก็ได้หลาย
แม่นอยู่
เออ บัดนี้บัก
โอ้
อิหยังก็533 53 353บ่เฮ้ยใดว่าหันมันออกเออ
ไอ้ 36 363ที่แม่บอกว่า363
363
363 อันล่ะ
นะนี่หลงลืมไปท่านผู้ชม
อืม
คือบางทีผู้เฒ่าเนาะเออ
ว่าแม่นเจ้าของบ่ถือก็ยังไปเอาร้อยไว้อยู่
10 คูณ 10 นั่นครั้งที่3เลยครับ
10 คูณ 10อยู่ เออ
10 คูณ 10นะ
10 คูณ
อ่า
อืม
10 สามเทียแล้ว
แม่น สามเทียแล้วก็ถือว่าเพิ่นได้โอเค เออเพิ่นก็เว้าย้ำให้ฟัง
เว้าเอา
แม่น
แม่นแม่น
ตามเงินเฮาหั่นล่ะเฮาบ่มีหลายเฮาก็ซื้อส่ำนั้นล่ะเนาะแม่นบ่
นะ แม่นครับ
แม่น
ก็คือว่าเป็นการเน้นย้ำ3ครั้งให้ดูนะครับเพราะว่า10
อืม
คูณ 10 กับ363ที่เพิ่นได้
อืม10คูณ 10 อืม
เออก็คือว่า ก็ว่าไงคนบ้านเฮาเพิ่นก็ได้กันอยู่เห็นผู้เฒ่ากันบอกว่าอยู่ไปตลาดนัดบ่หั่นถ้าว่าไปตลาดนัดบ่หวยได้ว่าแม่ค้าเพิ่นบอกเลยคือ
แม่น โอ้ยยายสวยนี่
อีหลีเด้
ยายสวยข้างบ้าน
เอานี่ไปตลาดนัด
เออ
ก็เลยได้บอกคือ
ยายสวยเราเห็นเป็นคนเว้าแบบเป็นแปลนไหม
อืม เออ
เป็นคนเว้าจริงจังเว้าเป็นแปลนเลยเด้ว่า
อืม
ไอ้ยายกาเนี่ยเราถือเลขเขาตั้งสองสามงวดต่อกัน
มาที่นี่ มานี่นะ หลานที่ว่าได้ก่อน
อันดา
อันดา
เห็น FC บอกว่า ช่วงนั้นล่าสุดที่ผมมาเนาะ
อ่า
แม่น
ที่มาคนเดียวใช่ไหม
อืม
ล่าสุดที่มาถ่ายแม่ก้านที่ผมมาคนเดียวอ่ะ น้องอันดาบอกเลขถูก3ตัวตรงๆ ที่มันเป็น395
395
อ่า
อืม
359แล้วก็เข่ามันปะจำได้ปะ
แมนแมนแมน เขาสามตัวตรงเลยนะ
แล้วล่าสุด อยากได้ยินจากปากอันดาสักพักจักกิ๊กจักกิ๊กหนึ่งไหม
เออ
ได้ยินอยาก
อยากได้ยินอยากได้ยิน
เซียวเออ
เอออันดามาพี่ลูก
อันดามานี่ลูก
เซียวเออเร็วๆ
เออมาดีลูกมามาดีมาพี่
มานี่นะ
มาแล้วมาแล้วโอ
อันนี้ไม่เป็น้ไรอันนี้ก็คือเป็นหลานแม่ก้านนะครับหลานแม่ก้าน
นะครับ
มาลูกนะ
นี่แหละเพิ่นก็เลี้ยงเบิ้งกันนี่แหละเขากลับมาเบิ้ง
เดี๋ยวเบิ่งนี่ว่าแม่นผู้ชายเด้น้องมามเป็นผู้หญิงเด้เพิ่น
ฮะ
เออ
ว่าโอ้ยเพิ่นใหญ่เด้ใหญ่เด้
ตัดผมเออ เออ
เออ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วน่ะ
เอา เร็ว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 
เออ
จักตัวหนึ่งนะแล้วเป็นจังไดเนาะ
ตัวใดก็ลูกตัวใดก็
เออเลขออกตัวไหนลูกบอก
ตัวใด
เอา
395เอ้า
395
คือเก่าครับ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ผม ผู้ยาบอก375
เออ
คุณหลาน
ผู้หลานบอก
395
395
ประมาณนี้ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ
หลานเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะทุกมื้อนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วโอ้ย เป็นบ่าวแล้วเนาะ
อืม
เฮ้ย
เป็นสาว
ผู้หญิงเป็นสาว ตัดผมไม่ซื้อ
ตัดผมคือ
เออ
เออตัดผมคือผู้ชาย
ผู้ชาย
สวัสดีจ้าไปนี่สวัสดี
สวัสดีจ้าไป
บักลา
จ้าไป
สวัสดีจ้าไปลูก
จ้าสวัสดีจ้า
บักลาหูยักษ์บ้าเขียวนี่
อีหลา
บ่
เออสวัสดีจ้าเออ
เออ สวัสดีจ้า นี่แหละครับผม
อันดาเนาะซื้ออันดา
395ว่าติ
ที่ทุกคนบอกว่าอยากเห็นหลานแม่การที่เพิ่น เอาไปมากก็คือโตเก่าครับ
เออ
ก็คือเก่าแหละเนาะ
เออ เฮ้ยตัวเก่าเห็นบ่มาสามตัวเลยน่ะ
แม่น
อืม
ก็ที่ได้สามข้อหาเป็นเหล็กพญานาคจำได้ปะ
เออ
อืม
เออ
เป็นเหล็กพญานาคเออ
เลขพญานาคเลขแม่การตาบอก395
แม่น นะครับ
ก็ไม่แน่นะครับสามเต่าหาบ่แน่ได้อ่ะ
แม่นปะ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ก็ธรรมดาแหละครับเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
แต่ว่านกมันเป็นหยังจังมักบังเอิญมาบอกอย่างดีว่ะ
แม่น อืม
ไปหาป้าต้อยยายต้อยเด้อ
ไปหาพี่น้ำเร็วเออ
บัดนี้อัน
แม่น
นกก็บินมาบอกดีดี
ใส่เอาเงินใส่
อืม
จังเด้เออ
อืม
บอกอยู่บัดตั้งเทียมันก็ลืมเนาะ มันบินผ่านซื่อๆมาจับจังซี่ก็บอกอยู่ บัดนี้เฮาก็บ่ได้ใส่ใจว่ามันมาบอกแล้ว บัดเลขออกแล้วจังฮู้
จังแม่การนอนนี่เดี๋ยวนี้ฝันบ่มีแนวมากระซิบบอกข้างหู
บ่บ่มี
บ่มีนะช่วงนี้บ่มีเพราะว่าช่วงนี้ผมก็สิบอก FC ให้ฟังทุกคนทุกคนเพราะว่าแม่การนี่เพิ่นก็หลงๆลืมๆแน่เพิ่นบ่สำบายนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าลงเฒ่าลงแล้วก็บ่ค่อยสำบายปานใดบางเที่ยก็
บ่แม่น
วกวนขึ้นไปเล็กๆน้อยๆเฮาก็เป็นเรื่องเก่าๆแน่จังซี่แหมเพิ่นก็เคยเอาบอกเลขเรื่องเก่าๆถือมาก็มาบอกให้ฟังซื่อๆเพิ่นเคยที่ได้มาจังซี่แบบนี้แบบนี้ แต่งวดนี้นี่ก็คือแม่การได้มา375เนาะ
อืม
375 357นะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อกับศาลแม่การ
บ่แม่นศาล
เว้าเพียดหยอกหยอกเสื้อ หยอก
ได้ไปตามศาลหลาย
ผมเคยจะไปตามศาลอะไรมันก็เลยติดปาก
อันนี้
หยอกไปซื้อดอก เออเพราะคนมักหยอกนะครับ กับพ่อได้บอกไปหัวมันไอ้ถามอีกทีเถอะเป็นได้ดีป่ะช่วงนี้ไม่ดีป่ะ
บ่บ่
บ่ป่ะ
อืม
ก็ได้10 คูณ 10ให้เขา
อืมได้ตอนนั้นล่ะพอได้แก่ในนมหลาน
เห็นป่ะใครเนี่ยนะ
คันสิไปซื้อหลายก็ย่านมันเบิด
โอ้
แม่นบ่ซะ
เอ้าแต่ก็ว่าไงล่าสุดก็คือ
ก็ห้าบ่ถือ สิได้ใช้มาแทนหมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยก
ก็คือ
จะกินง่ายบ่เนาะ
ล่าสุดดีก็คืออีกา
เอออีกา
มาห้องว่า375
มันสิมาเป็นปุ่มเลยมันสิมาคือมันสิเซิงหยอกหยอกกันไหมเทละหกเจ็ดโต
โอ้
มันมาอยู่กับบักหมี่
ครับ
บัดนี้
คือตัวเดียวเลย
เออตัวเดียวเลย 375
แม่ 375
ตัวเก่า
ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับผมจะได้แม่หยอกนี่อย่ามาด่ามาก่อนเด้อขอหยอกแล้วซื้อเพราะว่า
FC เพิ่นว่าเดี๋ยวให้ถามก่อน
นะ
FC เพิ่นเม่นมาว่าไอ้ดราม่าแปลว่าจังไดหนุ่มอามคือเว้าดูแท้
ดราม่าก็คือคล้ายๆกับว่า
ตัว
จมให้ข่อยแน่จังสี่จังสั่นแน่เดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็ว่ามันเกิดประเด็นขึ้นมาจังสี่จังสั่นโอ้ยหลายอย่าง
ทางที่บ่ดี
เออบ่ต้องมาด่ามาข่อยหรอก
เออ
เออเอาเหล็กให้มันเข่าก่อนนี่คือจังสีว่านี่ล่ะเออนั่นแม่เนาะ
เออแม่นอยู่
เออ ส่วนผมนี่สิบ่บอกดราม่ามันไม่ได้ดิอำเป็นรังแกแม่กล้าอย่างงุ้นอย่างงี้ไม่ได้บ่แม่นดิเขาหยอกกันใดเขาคือหมู่ผมมาพากันหยอกกันใดนะครับ เออ
กับพี่ตาลูกตาหลานเพิ่นล่ะ
แม่นครับผมนะครับท่านผู้ชม
ลูกหลานน่ะ
นะครับ อย่างที่น้องอันดาเนาะที่บอกเนาะกับตัวเก่าคือเก่าอะล่ะแต่ว่าเนี่ยได้อาจจะเป็นถึงสิบ่เข่าสามกับสิมีสองเด้
แต่ว่าอย่าลืมว่า3กับ8พี่น้องห่างๆกันอยู่เด้
มันบอก
พี่น้องห่างกันเด้
895 865เนาะ
เนี่ย
แต่ว่าน้องอันดาเพิ่นก็บอก
แล้วแต่สิพิจารณา
แม่นก็วิจารณาเบิ่ง
วางหันมันออกตัวใดก็ต่อย
336
เก่าแม่
ฝากไปพุ่นไหมฝากไปพุ่นไหม
เนี่ย ลืมดิ
โอ้ฝากไปพุ่น
เอาบ่
เออ
ฝากไปพุ่นออกอัน21
บ่
เมียนเลข
เอาอันนี้ก็เพราะอันนี้พี่นี่
โอ้504กับ
เออ
504กับ89บ่
บ่ฝากไปพูดมันเป็น503
อ๋อ503
เออ
503เรามา 504
นี่ก็แม่นเลขเฮาคือกัน
คือเก่า
เลขเฮาคือกัน
503 เออ
ก็เลขที่แม่ตกตะโดนนั่นล่ะช่วงนั้นแม่นเอาบ่เป็นหยังก็ถือว่าถ้ามาตามตั้งแต่งวดที่ผ่านมาที่เนาะก็อาจที่ได้โชคกันหมดแหละแต่ว่าพอช่วงนี้บ่ได้ตามเพราะว่า
เออ 503
ก็เพิ่นบ่สำบาย ถึงได้มาถามข่าวถามข้าวแม่การนำสุขูสุคนเลยพามาขามพามาเยี่ยม
อ้าวว่างหันบ่มีเงินจักบาทจังได๋ไปซื้อเลขถูก
เยี่ยมเพิ่น
นั่นไม่ใส่แล้วคน
นั่นน่ะ
ซี่นะครับ
ก่อนไหนใส่
เห็นบ่
วันสิเบิดก็มีมา
เอาสิเบิดบ่มีมา
โอ้มันคือมา เดี๋ยวได้10บาทบ่เดี๋ยวได้ก่อน
ได้
10คูณ10
50คูณ50พู้นแหล้ว
โอ้
เอา
ช่วงไหน
แต่ว่าหัน10คูณ10บัดนี้เพิ่มเป็น
ว่ามันช่วงไหนช่วงไหนช่วงที่พุ่นบ่
เออหา
อ๋ออ๋อ
โอ้ช่วง
อิหยัง
ช่วงที่
ก้อนพุ่น
อ๋อช่วงก่อน
ก่อนๆ 50 คูณ10อ๋อช่วงนั้น
ช่วงก่อนหวยว่างหันนั้น
ผู้หนาเจ็ด
อ๋อช่วง
10
ที่ว่าเขาบ่ได้มา2-3งวดพุ่นน่ะ
10ขึ้น
แม่นแต่ว่างวดบ่หันได้
แม่น
แต่ว่างวดของหัน 10คูณ
10คูณ 10
อืม
10
แต่ว่างวดบ่หันได้10คูณ 10โอ้สุดยอด
เออ มันบ่มีเงิน
เอาจังซี่จ้ะ ถ้าสัมผัสโดนไปเนี่ย กะสิ
เอาสรุปงวดนี้ซะเอา
มันก็สิล่ามไปเด้บ่ได้ล่ามไปบ่ได้หรอกคือเพิ่นจะเอาเลขเก่า
มาเว้าแม่น
มาเว้าให้ฟังแหน่เพราะว่าเพิ่น
มาเว้าให้ฟัง
ย้อนหลังไปไกล
เคยสิบ่อยสิเว้าตอนย้อนหลัง
อันนี้ก็คือนกเว้านั่นล่ะ อันตัวใด
สรุปตัวนี้คือนกเว้า
คือนกเว้านั่นล่ะ
แต่ตัวใดก็ตัวนั่นแหละที่แม่บอกมาแรกก็คือ
375
เออ เออนั่นล่ะ 375
375 นั่นแหละ กระดาษเลขเพิ่นเองไงนี่เลขเพิ่นเองไงนี่ ในบ่แม่นเนี่ยก็คือแม่การแล้วก็
หลงลืม
หลงลืมแน่เพราะว่าได้ยินว่า กินน้ำท่อมบ่
ผู้ใดว่าอันเขาคือบ่ไปติดตามอันแม่ยายกันแน่พะนะ
แม่มึง
มันมีหลายคนอยู่
ว่า
เออ FC เขา
มี FC หลายท่านเขาบอกผมอยู่
อืม
หลายอยู่
จังซี่จังซั่นบางทีผมก็บ่กล้ามาตามแม่บางทีก็บ่สำบายบางทีก็นอนเว้นแน่บางทีก็เลี้ยงหลานแน่
เออ
บางทีก็ยากแน่ก็เลยบ่กล้ามาตามเออคือ
บางทีก็ไปดำหน้าเนี่ยบางทีก็บ่อยู่เฮียนก็มา
เออก็คือว่าไง
เออ
บัด
เกรงใจ
ยามมันแม่นบ่มาแหม
นั่น
นั่น
สั่ง
เฮ้ย
<laughs> ยามมันแม่นบ่มา
แล้ว ผู้อันประสามาสัมผัสจังซี่มันสิหนักคือหาบกะตาบ่
บ่แม่น คล้ายๆกับว่า
เออ
ผมก็เป็นคนที่เกรงใจคนอย่าโทรมานะยามนี่
อืม
บ่ได้นะ
นะ
อย่าโทรมาบอกอย่าโทรมา
เออ
เอามาวินบอกเนี่ยอย่าโทรมา
อย่าฝากโทษครับอย่าฝากโทษน้องแบบกำลังสัมผัสในการอยู่
เบิ้ง เอาสิ ลงท้ายตัวใดขอเบิ้งลงท้ายกันนะ
ให้เบิ่งกัน เออ
เบิ่งตรงไข่เลขไข่เบอร์โทร
เลขท้ายนี่ด้วยลงท้ายด้วย760
760นะครับลงท้ายด้วย
เอา
760
760
76
แต่ว่า
เบอร์ที่โทรมา 760
สังเกตเด้อ เบอร์โทรมาที่ช่วงระหว่างทานท้ายคลิปเนี่ย
เบอร์ที่โทรมาหาหนุ่มมา เรียกว่าจะเข้า
คือจะปูนหารไหม
อืม
แบบนั้นได้มาสิเขา
แม่นมันสิเข้าเอาตัวนี้
ลงท้ายด้วย760นะครับ
760 คืออยู่
อันนี้ผมขออีเบอร์กันเด้อให้ผมเห็นคลิปก่อนยังอีเบอร์ก่อน
อีเวอร์ อีเวอร์เนี่ยหมายความว่า
หยุดโทรศัพท์ไปก่อน
บ่เป็นเล่นเตยว่าเจ้าสิไปอีเวอร์
ขันเว้า
อีเวอร์เด้อติ
ถ้าเว้าถึงเสานี่เรียนเตยป่ะ
อีเวอร์ก็
ผู้ที่รอดไม่ได้กินหรอกครับ
ครับ
มือกลางกับฮอดแล้วครับผมอีหลี
นะครับสำห
ช่วงเสาร์
ช่วงเสาร์วันนี้พอดี
รับ FC ภาคกลางอีเวอร์ภาษาอีสานก็หมายความว่าแปลว่าหยุดหยุด
ส้มโอไง
อีเวอร์
ส้มโอ
บักเบอร์ก็มีมันมีสมโอหยัง้
เอา รู จักส้มโคไหม
ส้มโอ
ส้มโค
ส้มโค
เออรู้จักไหม
สมงัว
บ่
ไม่ใช่เออเปรี้ยวโคเขาเรียกเปรี้ยวโค
โอ้ส้มงัว เออเปรี้ยวโค
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยบอกนัวหัวมวนกันไป
โอ้หาแต่แนวกินบ่แม่นหิวเข่าวนุ่มอามหิวเข่าวไว้นี่
แห นมแหนม
หิวแล้วนี่เห็นแม่การแล้วบอกจัง
แสดงว่าหิวเขา
เจ้าหาแต่แนว
สีกัน
เด้เนี่ย
กินได้นี่
หิว
น่ะ
บอกตะ
เข่าเลยแม่
ซื้อตัวนั้นเด้อ
เลียงนี่
ตัวใดตัวแม่หิวเข่าแล้วเอาก็เทน้ำกัน
375
โอ้ 375ว่าซั่น
ดูแถวนี่
375เพราะว่าย้ำอย่าลืม 375
375อย่าลืม 375แม่การย้ำเนาะค่ะอย่าลืม 375
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมสรุปก็คือว่า เว่านัวหัวมวนกันไปเลยแล้วเว่าให้เพิ่นล่าเริงให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งคืออย่าคือว่ากับมีการหยอกหัวนัว
อ่า
เออ
มวนกันเล็กน้อย
ให้สมองพอได้ปลอดโปร่ง
แม่ให้เพิ่นได้ปลอบโปร่งนะครับก็คือว่าสรุปก็คือแม่ก้านเห็นอีกาเป็นกลุ่มๆมาร้องคือ
นี่เดี๋ยวเก็บจักอยู่บ่บัดนี้
7375
375
375
ก็คือตรงนี้เลยต่อหน้าผมเนี่ยแล้วก็
375เออ
อันดาบอก395
อันดาบอก395อันดานี่ก็คือหลานสาวโอ้
395 นะครับ หลานแม่ก้านนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ
เข้าใจหลายบ่เขียนเพิ่นเอาตังค์มาให้
ก็
เอ้ยตอนสิ
นาง
หลานสาวบ้านสารเลย
แล้วเนาะ
ว่าวางเลยนะตอนทำมามาหันมา
เออ
นุ่มอามาแล้วนุ่มอามาแล้ว
เออหนุ่มอามมาแล้ว FC หนุ่มอามได้ดิ
ตีดจานใจเลยน้องอาม
หูจักบ่นี่หูจักว่าผู้ใดนี่
อันนี้ FC นุ่มอาไหม
FC บ่
นุ่มอาไหมเนี่ยนุ่มอามาแล้วนุ่มอามาแล้ว
เออ
มันคือบ่ว่าย่านไปแด่นได้เป็นลูกไผ่อยู่ดอกคือ
อืม
เอาโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับกับว่านัวหัวมวลกันไปมาสอบสามสัมภาษณ์กับแม่การก็คือกับว่าหยอกคนเล่นไปน้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้โชคได้ลาภไปน้ำก็ขอให้แม่การอยู่ดีมีแห้งเนาะแม่การเนาะ
ประมาณนี้
อ่า
นะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมและก็หนุ่มอาร์มทางเพจ เฟซนะครับ
ค่ะ
หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ทาง TikTok นะครับ
ติ๊กตอก
ติ๊กตอก
TikTok
ติ๊กต่อ
ติ๊กตอก
ได้แค่ TikTok ได้แค่นั้นแหละ
ติ๊กต่อ
ติ๊กต่อ
ก็คือหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงเหมือนกันแล้วก็ทางมาวิน Channel YouTube ทางป้าต่อยคนมีเซนส์ YouTube น้องน้ำ Channel ทาง YouTube แล้วก็บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหลกคนเดิมทาง YouTube นะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้ก็สัมภาษณ์แม่ก้านได้เป็นประมาณนี้ก็ต้องขอเดี๋ยวก็คือหลังจากสัมภาษณ์แล้วแม่ก้านจะได้นอนพักผ่อนเหมือนเดิม
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
พักผ่อนแบบไหน เมื่อหันนี่เกือบตกเตียง ดีถ้าเขามาจัดก่อนแต่ว่าตอนนั้นตกเตียงแล้ว
ตกใจนึกว่าคนมาเก็บขาหมก
เมียน
นี่แล้วเว้ามาว่ามาเก็บหนี้เนาะเล่าเนาะ
เออมาเก็บหนีเด้
เดี๋ยวเที่ยวหน้าที่เอามอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมา
ติ
อืม
คือผมเก็บบิลเลขแล้วเนี่ย
อืม
เนาะหยอกเล่าซื้อดอกก้อนที่ว่าบอกเล่นๆแล้วก็เล่าซื้อเอาโอเคครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้เอาที่ค่ำคืนนี้พอดีกลางเว้นอยู่
กลางเว้นเยอะบ้าน
เนาะ
มืด
ได้ไหมเนาะ
เปล่าคำไปใส่
อืม
โอเคนะครับขอให้โชคดีการสุขุสุขคนขอให้โชคดีทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่
โชคดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
ะ
บสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม